ข่าวด่วนทุกคน เรียกได้ว่างานรับเชิญเข้าแบบรัวๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ ซี แฟนคลับแห่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ หลังแฟนเพจที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเคลื่อนไหวถึงซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้โห ทุกคนงานใหญ่เข้าอีกแล้วนะครับ แฟนเพจที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ โดยเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าอำเภอเมืองศรีสะเกษขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญสัมภะบุญเดือนเจ็ดกำหนดการจัดการระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และลานด้านล่างหน้าที่ว่าการอำเภอพบกับการแสดงสินค้ามากมายชิมช็อปใช้กับสินค้าโอท็อปและสินค้าที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการประกวดแข่งขันก่อกองทรายครับ และวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมส่งกำลังใจประกวดสาวงามเมืองศรีและพลาดไม่ได้กับการสัมผัสตัวจริงเสียงจริง จากน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงโหโห ทุกคนสาวน้อยมหัศจรรย์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเด้อจ้านี่นะครับ นั่นก็แปลว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะได้ไปแสดงในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง โอ้โห ทุกคนงานเข้าแบบรัวๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนดีศรีสะเกษแล้วก็เป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษจริงๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งนะครับ ยืนหนึ่งแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยได้รับรางวัลเพชรศรีพุทธเทศวนนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษก็เปรียบเสมือนรางวัลคนดีศรีสะเกษแล้วก็เป็นคนที่ไปสร้างชื่อเสียงศิลปะวัฒนธรรมครับให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนภูมิใจในตัวน้องมากๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งครั้งกับงานรับเชิญเดี่ยวต้องบอกว่าน่าจะเป็นงานที่คนมาเยอะแล้วก็แน่นมากๆเลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับทุกคน สอง ปีกว่าๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวางตัวดีมากเลยเนาะแล้วก็โอ้โหถ้าเราเป็นเจ้าเมืองทุกคนเราก็ภูมิใจแหละในตัวศิลปินคนนี้เนาะเพราะว่าไปสร้างชื่อเสียงครับทุกคนให้กับคนทั้งประเทศให้คนทั่วโลกเนี่ยได้มารู้จักจังหวัดศรีสะเกษมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทุกคนที่ทำให้คนเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปปรากฏตัวที่ไหนครับทุกคนคนก็อยากตามไปด้วยเนาะตอนนั้นรู้สึกว่าน้องเนี่ยจะไปเที่ยวเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใดแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษปรากฏว่าคนเนี่ยตามไปเยอะเลยครับทุกคนตามรอยอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะครับรู้จักคำว่าทุเรียนภูเขาไฟมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับแล้วนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับทุกคนเพจที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้มีการโพสต์ถึงน้องแล้วก็โพสต์รูปใหญ่มากนะทุกคนเขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นี้ใกล้แล้วนะครับก็สามารถไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานได้โอ้โหทุกคนขนลุกมากๆตื่นเช้ามาก็มีแต่ข่าวดีจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นขวัญใจสื่อมวลชนเนาะเพราะว่าเป็นข่าวทุกวันเลยอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสนำเสนอไปเมื่อวานนี้เราบอกว่าเฮ้ยอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นศิลปินน่าจะเป็นคนเดียวในโลกที่ทำอะไรก็เป็นข่าวนะครับทุกคนแล้วก็คนรอบข้างทำอะไรก็เป็นข่าวถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้เคลื่อนไหวเองอะอย่างเช่นพ่อการชัยวิไลศิลป์อย่างนี้อย่างเช่นพ่อโจเคลื่อนไหวถึงน้องอย่างนี้แล้วก็อย่างเช่นคนรอบข้างน้องแบบเคลื่อนไหวถึงน้องแบบนี้ครับก็เป็นข่าวครับทุกคนหลักๆก็มีช่องอิ่มข่าวกระแสนี่แหละที่ทำข่าวแบบว่าทุกวันจริงๆเนาะทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำหรับวงการหมอลำครับแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จครับทุกคนแล้วก็ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ครับถึงแม้ว่าตัวเองจะดังขนาดไหนนะครับแต่น้องก็ไม่เคยลืมเลยว่าตัวเองมาจากไหนเมื่อวานนี้ก็ไปเดินตลาดครับทุกคนที่น้องเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกมาก่อนแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยลืมตัวเองครับถึงแม้ว่าความดังน้องจะพุ่งขนาดไหนนะครับแต่ก็ยังทำตัวติดดินบ้านๆไปเดินตลาดนัดคลองถมอย่างนี้ครับ กินปลาร้าอย่างนี้ครับทุกคนหน้าร้านสะดวกซื้ออย่างนี้จกปลาร้าแบบโอ้โหถ้าภาษาบ้านเราก็จกปลาร้าแบบทวนๆเลยนะครับทุกคนนี่แหละคือศิลปินที่พี่มองว่าเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนนะครับอย่างเมื่อวานนี้ ช่องดังอย่างรายการซูเปอร์เทนเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนว่าน้องเนี่ยไม่ใช่แค่ศิลปินเนาะอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะฮะเดี๋ยวจะมองว่า เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งพูดเองหรือเปล่าอันนี้เป็นช่องดังอย่าง Workpoint มีผู้ติดตามสี่ล้านกว่านะครับเขาบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นมากกว่าศิลปินครับน้องเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่อันนี้พูดได้เลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับนะไม่เกินจริงสำหรับคำพูดนี้ที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเป็นตัวอย่างให้เยาวชนจริงๆถ้าในยุคปัจจุบันนี้เนาะเราจะเห็นได้ว่ามีน้องๆเนี่ยออกมาร้องเพลงเปิดหมวกมากยิ่งขึ้นนะครับกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเพราะว่ามีอุ๋งอิ๋งนี่แหละเป็นไอดอลแบบในความกล้าแสดงออกแล้วน้องก็ได้ดีสร้างบ้านแล้วก็มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับให้ครอบครัวเนี่ยอยู่สุขสบายมากยิ่งขึ้นครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็สุดยอดมากๆครับเนาะแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับกับงานงานนี้เลยโอ้โหทุกคนเป็นงานเอ่อเป็นงานแสดงสินค้าโอท็อปด้วยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญสัมภะบุญเดือนเจ็ดทุกคนอันนี้เป็นงานบุญเดือนเจ็ดใช่ไหมครับอ่าเป็นงานยังไงนี้น่าจะเป็นงานแบบแสดงสินค้าโอท็อปนะครับแต่ชื่อเขาตั้งชื่อแบบนี้นะกำหนดการเนี่ยระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะณบริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และลานด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพบกับการแสดงจากสินค้ามากมาย ชิมช็อปใช้นะครับทุกคนกับสินค้า โอท็อป และสินค้าที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับทุกคนและการประกวดแข่งขันก่อกองทรายด้วย โอ้โห งานใหญ่มากๆ เป็นงานบุญเนาะทุกคน แล้วก็เป็นงานที่แบบน้องอิงไปโชว์ด้วยจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลยกับการสัมผัสตัวจริงเสียงจริง จากน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิบสาม สิบสี่ นี้น้องก็น่าจะว่างพอดีเนาะคิวงานนะครับทุกคนอ่าเรารู้สึกว่าทางด้านห้างดังอย่างตั้งยี่สุนก็ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิงนะครับทุกคนน้องจะไปแสดงวันที่ สิบสี่ อ่าแล้วก็ไปต่อเลยในวันที่ สิบสี่ นะครับทุกคนอยู่ที่ตั้งยี่สุนชวนมาม่วนมาจอยแจกบัตรคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะครับเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เนสเล่ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับครบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับฟรีคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฟรีมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับโอ้โหทุกคนก็คืองานเข้ารัวๆจริงๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกๆท่านเลยที่เขาเรียกว่าอะไรมา เขาเรียกว่ามาแบบว่าเข้ามาชมเนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนแล้วก็เข้ามาแชร์สำหรับโพสต์ต่างๆและแชร์มาถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็นะครับยินดีด้วยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับงานงานนี้ครับก็รอติดตาม feedback กันว่าจะเป็นเหมือนวันที่ไปงานอะไรนะกันเองอะไรสักอย่างหรือเปล่าคนแน่นคนแตกมากๆวินาทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ